โอ้โหอะไรวะเนี่ย เต้นอย่างเหี้ยเลย ก็เพลงแม่งกูฟรีมากเลยเว้ย ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมอยู่กับผมเอง BTS ซึ่งผมไม่รู้ว่าจะหาเกมอะไรมาโหลดเล่นๆนะ ซึ่งไม่รู้ว่าหาเกมอะไรไม่รู้โหลดเล่นอ่ะ ไอ้เหี้ยอะไรวะเนี่ยเกม horror ไม่ใช่ IShowSpeed เลยโอ้โหกูต้องมาหนีไอ IShowSpeed ไอหมาบ้านี่ โหมันดูแม่งเต้นดิ เต้นอย่างเหี้ยเลย ไหนกูลองเลือกระดับมี easy medium แล้วก็ hard กูเอา medium เลย มาดู เหี้ยอะไรวะเนี่ย มีภาพ IShowSpeed อาบน้ำด้วยเหรอวะ เชี่ย มีภาพใครบ้างวะ IShowSpeed อาบภาพ
อาจารย์ตัวเอง
เฮ้ยเหี้ยอะไร เอา อุ้ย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 กูยังรอดอยู่กูยังรอดกูยังรอด อุ้ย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 เชี่ยไม่มาเฮ้ยปิดประตูครับ โอ้ย เกือบโดนมันจับเลียปากละ แม่ง IShowSpeed เหรอวะเนี่ย นี่ก็มีเฮ้ยกุญแจว่ะ มันคืออะไรทุกคน โอ้เหี้ยอะไรวะเนี่ย เกม horror เหรอวะเนี่ย เฮ้ยเราสามารถ
มึงคิดว่ามึงเฟี้ยวมากเหรอฮะ คิดว่ามึงเฟี้ยวเหรอมึงอยู่รามสามเหรอ
เอ้า ขนาดโฆษณาแม่งกูไม่ได้ดูเกมใหม่แบบ reset เฮ้ยตรงนี้มีกุญแจเหรอ ผมไม่ได้สังเกต ผมจะ speedrun เลยนะครับผมตรงนี้มันเป็นห้องเกมเมอร์ของ IShowSpeed นะทุกคน เก็บกุญแจเลยอุ้ยเราได้2ดอกแล้ว เฮ้ยมันมีแบบระบบวิ่งด้วยนะเดี๋ยวผมไอ้ตรงนี้ IShowSpeed มันจะเปิดมาใช่ป่ะใช่จริงด้วยนะ ผมอยากรู้ว่า IShowSpeed มันเต้น B-boy ของมันวะ ตรงนี้มีอะไรไหม เฮ้ยมีกุญแจ อันที่3แล้วทุกคน ผมไม่รู้ IShowSpeed ตอนนี้เฮ้ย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  ปิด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 เฮ้ยมันจะเปิดโป้งมันกูปิดแล้ว ปิด ไอ้สัสน่ากลัว ขนลุกเลยโอ้โหมีถ่ายภาพกับรถกับพี่โดด้วยว่ะ เฮีย เกือบโดนมาจับอัดถั่วดำแล้วทุกคน โอ้ไอ้เหี้ยนี่โอ้ไอ้ตัวนี้มันไม่ธรรมดาจริงๆไอโชมิด จงมาโผล่ต่อหน้า และข้าจะเปิดเพลงฟ้อง วิ่งชนใส่เจ้า โอ้ ผมไม่รู้ว่า ตอนนี้มันอยู่ไหนทุกคน ผมจะ เข้าห้องนี้นะ สมมติว่า IShowSpeed มันจะดูทีวี แต่ก่อนอื่นขอปิดประตูเฮ้ยอะไรของมึงเนี่ยอย่าห้องนี้มีอะไรไหมวะ อุ้ย เฮียอะไรวะอุ้ยตรงมีกุญแจ เก็บมาเลยดอกที่4แล้วทุกคน อุ้ย นี่บ้าน IShowSpeed เหรอวะ ผมเสียวมากทุกคน ตรงนี้มันกุญแจวะ มารอบนี้ผมจะ เอาจริงนะ เก็บ กุญแจ แล้วก็รีบวิ่งมาห้องนี้ ผมจำได้ว่ามันจะมีกุญแจอีกหนึ่งอัน ตอนนี้มัน IShowSpeed มันไปฝั่งโน้นนะทุกคน แต่ผมไม่รู้ว่ามันจะโผล่มาต่อหน้าผมหรือเปล่าผมจะมาเอื้อมมาเก็บอันนี้อีกอันหนึ่ง ตัวผมออกมาเดียว เพราะว่าตอนนี้ IShowSpeed มันอยู่ไหนไม่รู้อุ้ยเชี่ยมันอยู่นู่น ตรงนี้มันบอกว่ามันมีที่แอบ ตรงนี้ IShowSpeed มันจะไม่เห็นใช่ปะ ผมไม่รู้ว่ามันอยู่ไหนอะ แต่ที่นี้ผมแอบตู้ก่อน <gasps> น่ากลัวจัง อย่าเห่าใส่ผมนะพี่ ถ้า IShowSpeed อยู่ใกล้ผมเนี่ย คิดจะแข่งเห่าด้วยกันเหรอ ผมไม่รู้ว่าตอนนี้มันอยู่ไหน เสียวอะ เสียวจนขนตูดลุกเลยทุกคน แหม ไม่รู้ว่ามันอยู่ไหนโอ๊ย ไม่อยู่ใช่ไหม ปิดเลย โอ้โหอะไรวะกูขนาดกูปิดประตูแล้วกูยังแม่งประตูยังเปิดได้ เฮ้ย อุ้ย IShowSpeed ไปฝั่งนู้นแล้วทุกคน เป็นยังไง มันมาแล้วทุกคนมันมาแล้วมันมา ว่ะ ปิด ไอสัตว์กูบอกปิดมึงจะเปิดหาพ่อมึงอะ เก็บดิวะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยไอ้เหี้ยกล้องมันเป็นอะไรวะ หันกล้องยากเหมือนกันนะ นี่มีอะไรไหมวะ อุ้ยมีกุญแจวะ เฮ้ย โอ้โห jump scare สิกู ได้5 ดอกแล้วทุกคน แต่ผมไม่รู้ว่า ตัวนี้มันอยู่ไหน ผมจะค่อยๆย่อง ปิดปิดปิดก่อนนี้ แล้วประตูมันจะเปิดเองได้ไงวะ ผมปิดประตูแล้วทุกคน เฮ้ยมันอยู่ฝั่งนู้น ผมเห็นมาละ ไม่รู้ว่ามันไปไหน ทุกคนครับ แกกำลังวิ่งเดินวนออกกำลังกายอยู่ ไอหมาตัวนี้ ทำกูเกือบตาย ผมว่ามันน่าจะเป็นบั๊กของเกมนี้นะ โอ้โหอะไรวะเนี่ยเกมได้สร้าง jump scare ได้สุดยอดมากเลยคิดได้ไงว่าคนสร้างพัฒนาเนี่ย เกมเนี่ย กูพยายามเอื้อมเก็บ กุญแจให้ได้ ได้แล้วกุญแจหนึ่งดอก แต่ผมยังไม่รู้เลยว่า เฮ้ย มันวิ่ง ออกกำลังกายอยู่ทุกคน เราอย่าไปรบกวนมันอ่ะทุกคน มันวิ่งออกกำลังกายอ่ะ ถือว่าเราก็ อย่าไปยุ่งกับมันนะ ที่ง่ายๆเอ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงขอดูทีวีก่อนนี่มัน โอ้ย IShowSpeed เต้นได้เท่มากเลย มันเท่ระเบิดจริงๆ
5 ล้านซับมันไม่เท่ แต่มันเท่ระเบิดเว้ย
โอ้ย เกือบโดนมันจับเลียปากละ แม่ง ตรงนี้ก็ไม่น่าจะโอ๊ย เฮียทำกูตกใจอีกแล้วสัตว์ ขอโทษที่พูดคำหยาบนะ <laughs> เกมนี้แม่งไม่ธรรมดาจริงๆผมไม่รู้ว่า IShowSpeed ตอนนี้มันอยู่ไหน มันวิ่งออกกำลังกายใช่ไหม เฮ้ยตรงนี้มีกุญแจนี่ได้7อันได้อันที่7แล้ว คือผมไม่รู้นะว่า IShowSpeed แกทำอะไรอยู่ แม่งวิ่งวนอะ คือมันวิ่งวนอะทุกคน เราอย่าไปยุ่งกับมันนะ เราค่อยๆย่องไป ถ้าเกิดเราน่ะตดหนึ่งทีนะมันจะได้ยินเสียงเราแล้วเราก็ตาย จบนะเกมจบเลย โอ้โห นี่ IShowSpeed ดูนั่งดูคลิปตัวเองตลอด24ชั่วโมงเลยไม่อยากจะเชื่อ <gasps> ทำอะไรวะ เชี่ย ในนี้มันมีอะไรไหมวะ อุปกรณ์เหรอ บ้าหรือเปล่าอุ้ยอุ้ยมันเห็นไหมวะ มันไม่เห็นทุกคน อุ้ย ผมเห็นกุญแจดอกนึงแล้วแต่ผมไม่กล้าไปหยิบอะ โอ้ย ไอ้บ้า แม่งทำกู jump scare ทำกู หัวกับหัวใจวายตายอะ ตรงนี้มันมี ไม่มีเพิ่มแล้วใช่ไหมถ้าไม่มีเดี๋ยวผมจะไปหาที่อื่น มันวิ่งออกกำลังกายอะไรของมันก็ไม่รู้นะ เดี๋ยวดู ตรงนี้ก็ไม่น่ามีอะไรอะใช่ปะ ไม่มีแล้วแหละเออไปที่อื่นกันทุกคน มันเห็นไหม มันวิ่งอะไรของมันอ่ะ กูปิด อุ้ย อุ้ยไอ้สัตว์ ออกไม่ได้เหี้ย คือผมยังไม่รู้เหมือนกันว่าทางออกเรา ไปที่ไหน ปรับให้มันหันช้าได้ไหม แม่งหันเร็วไปอ่ะโอ้ยอันนี้ก็ช้าเกินเอ้า โอ้โหเล่นตั้งนาน ไอ้บ้า ไปเผลอกดเมนู ผมจำได้ว่าตรงนี้มันมีกุญแจจริงด้วยมี นี่กุญแจดอกที่สองเก็บไปเลย ผมก็อ้อมมาฝั่งนี้แล้วก็เก็บเพราะว่าผมจำได้ว่ากุญแจมันอยู่ตรงนี้เก็บสิวะ เดี๋ยวกูรีบไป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 เดี๋ยวIShowSpeed แม่งตามไล่ จับอัดตูดเลยทุกคน โอ้มันน่ากลัวมากเลยใช่ไหมล่ะใช่ไหมล่ะ ใช่ครับ ผมจะย่องไปเก็บ เว็บ เก็บสิวะ กูเก็บยังวะ ผมยังไม่รู้เลยว่าผมเก็บยังอะตอนนี้ กุญแจดอกที่3กูเก็บได้แล้ววะ
お前はもう死んでいる。何？
ว้า no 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 whoa whoa no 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 ปิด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  กู มาไหม โอเคมันไม่มาทุกคน ปลอดภัยแล้วกู กล้องก็หันยากเกิน อุ้ยอุ้ยไปไหน ไปฝั่งนู้นนะคุณ โอ้ย ไอ้เหี้ย น่ากลัว IShowSpeed ไปเลย มา ไปดิ ว้าวว้าวว้าว อุ้ย IShowSpeed ร่างอะไรวะเนี่ย อุ้ยเกือบตาย ไปไหนวะ สัตว์ เหี้ยน่ากลัว วิ่งอย่างไอ้เหี้ยวิ่งแบบ IShowSpeed อะเออรู้เออใช่ปะ แม่งวิ่งมาว้ายมันมาด้านหลังมันมาด้านหลังเฮ้ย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  กูรอมา โอเคมันมาฝั่งนี้มันมาฝั่งนี้มันมาฝั่งนี้ เปิด มานี่ได้ไหมตรงนี้มันกุญแจ yes ได้กุญแจแล้ว มันมานี่เดี๋ยว ใจเย็นพี่ใจเย็นพี่ใจเย็นพี่ มา อ้าว ไม่มา มันมาอีกแล้ว เกมมันบั๊กอะไรวะ เกมมันบั๊กเกมมึงบั๊กครับพ่อมึงเหรอเฮ้ยเดี๋ยว ปุ่มมันเป็นอะไรปุ่มมันเป็นอะไร เดี๋ยว ปุ่มมันเป็นอะไร ฮะ
ทำอะไร
อัดคลิปอยู่
อ่านคลิปบ้าหรืออ่านหนังสือ
เอ้าอ่านหนังสืออ่ะยังไม่สอบปลายภาคเลย
ค่อยอ่านแล้วอีก3 อาทิตย์ก็สอบแล้ว วันที่15 กันยาก็สอบแล้ว อ่านให้เสร็จแล้วก็อ่าน อีกนาทีจะเสร็จ
อีกสัก10 นาที
แม่บอกให้อ่านตั้งแต่กี่โมงแล้วตอนนี้มันกี่ทุ่มแล้ว
2 ทุ่ม
ดูนาฬิกา
3 ทุ่ม
แล้วมึงจะไปอ่านตอนไหน
แป๊บนึง
มึงจะโยนยึดโทรศัพท์มึงโดพูดไม่รู้เรื่อง
สวัสดีครับ
สัตว์ตกใจ เฮียแบตเหลือ5ไอ้โว้ย ตรงไหนบ้างวะตรงนี้ มันมามันมามันมา มามามา8อันละ ไอ้ก้าวอยู่ไหนวะไอ้ก้าวอยู่นี่ โอ้ IShowSpeed ตอนนี้มันอยู่ไหน
สวัสดีครับ
อุ้ยโอเคโอ้ยโอ้ย IShowSpeed ไอ้สัส ปิดประตู อุ้ยผ่านแล้วโอ้ นี่คือเสียงกรีดร้องนะหลังจากที่แบบรถไอติมผ่านหน้าบ้านผมเนี่ย ก็ สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ นี่เหรอ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมเกมนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ผมด้วยนะ ผมจะได้ 90,000 90,000 แล้วนี่หว่า 100,000 ซับนะทุกคนก็ เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับผมก็โอ้โหกว่าจะเล่นผ่านนะ เนี่ยเกม IShowSpeed แล้ว หนี IShowSpeed นี่บ้าน IShowSpeed แล้วเนี่ย